Contents are vital for your knighthood.
เอาละครับผม สวัสดีคนนะครับผม สวัสดี ทุกคนนะครับนี่เราก็อยู่ในเกมนี่ครับผม
Good luck, Master Mayfair.
เกมที่อยู่ในเว็บแบบว่าที่ภาพสวยที่สุดนะครับโอ้โห มาผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับผมเมื่อก่อนนี้ก็อยากเล่นนะแต่ว่าเครื่องเก่ามันเล่นไม่ได้นะครับ อ๋ออันนี้เป็นยิงธนูเหรอ มาผมได้เครื่องใหม่มาก็ลองจัดดูหน่อยดิอ๋ออันนี้เป็นฟันนะผมมา เรามาลองไปจนภัยดูกันบ้างครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้คืออะไรครับผมอันนี้คืออ๋อ คืออะไรวะเฮ้ย อย่าไปยิงดิไอ้น้องอย่าไปยิงดิอ๋ออันนี้คือเปลี่ยนเหรอ อ๋อโอเคโอเคแล้วมันยกเลิกไงอ่ะ ฮะอ๋อยกเลิกก็กด แล้วอันนี้คืออะไรครับผม <laughs> ผมเล่นยังไม่เป็นนะทุกคนนะผม แบบว่าเรามาเสพบรรยากาศเฉยๆเนาะครับผม อ๋อ อะไรวะคืออะไรวะ กดยิงแม่งซะบ่ล่ะ อ๋อมันอ๋อมันมีศัตรูเราอยู่ข้างหน้าครับผมเห็นจุดสีแดงๆครับผมเอ้ยไอเต่าว่าไงไอเต่านี่ครับผมไอเต่าจะสู้เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วเลือดผมจะหมดเออ ชิบหายแล้วทุกคนมันต้องใช้สเต็ปการจุกเอ้ย จุกบ้าบออะไรวะ เฮ้ยทุกคนผมเป็นลมทุกคนผมเป็นลม ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยอย่านะอย่านะเหลืออีกครั้งเดียวเฮ้ยไปยังเฮ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคน เราได้เลือดคืนไหมนี่ เฮ้ยเราไม่ได้เลือดคืนว่ะทุกคนเราต้องไปจุดที่ธงสีเขียวตรงนั้นนะครับ สวัสดีครับเฮ้ยอย่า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 เฮ้ยเราต้องแบบว่าใช้สเต็ปการหลอกล่อนี่ เห็นไงเป็นไงใช้เจอใช้ เปี้ยงเปี้ยงนี่ เอาแล้วอ่ะเราไม่ต้องให้มันโจมตีนะผมนี่เราโจมตีระยะไกลนะผมอะไรละอะไรละอะไรแล้ว เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้เออมาสองคนได้ไงเนี่ยโอ้ยจิบหายแล้วไปแล้วผม ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไว้ อะไรละ อะไรละอะไรแล้วอะไรแล้วชิบหายแล้วผมจะตายแล้วทุกคน ผมจะตายแล้วว่ะเอาไงดีวะกินเห็ดได้ไหมเนี่ย กินเห็ดโอ้ยมันกระโดดไปไหนเนี่ย <laughs> มันกระโดดไปไหนเนี่ย นะกินเห็ดได้ไหมเนี่ย พี่ เฮ้ยอย่านะอย่านะโอ้ผมจะตายแล้วทุกคนเอาไงดีวะ แล้วมันเพิ่มเลือดยังไงเนี่ยฮะขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยทุกคน ขอเลือดหน่อยเอ้ย ทำไงดีวะอ๋อผมว่าเราไม่ต้องมาสนใจหรอกเราไปที่ธงสีเขียวตรงนั้นดีกว่าไอ้ธง ธงไอ้ตรงนั้นอ่ะอ๋อป้ายนี้คือป้ายอะไรเฮ้ยอย่ามาดิบ้าเอ้ย ขึ้นมาตรงนี้เหรอแล้วก็ทำไงต่อวะ มันมีแค่ตัวฟันนะผม อ๋อเฮ้ยอ๋อทำให้สะพานมันลงมาแบบนี้โอเค อย่าตามมาดิโอ้ยบ้า <laughs> ตายเลย เราไม่ต้องไปสนใจมันนะผม อะไรวะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาที่ธงตรงนั้นนะผม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับเฮ้ยเจอขึ้นไปครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปมันกระโดดให้เองนะครับเกมนี้ครับ โอ้ยอุปสรรค ฟันต้นไม้โชว์ไปทีนึงครับผม <laughs> โอ้ภาพนี่โคตรสวยนะ อ๋อสวัสดีครับผม เฮ้ยอย่ามาดิโอ้ยบ้าเอ้ยอ๋อลงเหรอ อ๋อลงมาครับผม โอเค ลงมา สวัสดีครับผมเราข้ามสคริปต์ไปเลยครับผม เราข้ามไปเลยเราไม่ต้องสนใจครับ <laughs> เราแบบว่ามาเล่นขำๆให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับผม อ๋อเกมนี้มันเสียเป็นรายเดือนด้วยนะเพราะมันไม่ได้แบบซื้อทีเดียวนะมันเสียแบบเป็นรายเดือน ไม่นะน่าจะขายแบบซื้อทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ อะไรอ่ะเฮ้ย ตัวตุ่นครับผมตัวตุ๊กตุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาไปไม่ได้เหรอ ผมยิ่งโง่อยู่นะครับเล่นเกมแนวนี้สวัสดีครับเปิดครับผมเปิดให้ผมหน่อย ยูแฟล เปิดไม่ได้ป่ะทุกคน หรือว่าต้องฆ่าตัวนี้ได้เลยได้เลยจิ๊บจิ๊บโอ้โหจิ๊บบ้า จิ๊บก็บ้าแล้วจิ๊บก็บ้าแล้วโอ้โหมันแทงผมสักทีเดียวร่วงเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนนะผมออกเฟสเราอย่าเพิ่งทำกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนครับผมไปขึ้นไปไอ้หนู ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ อ๋อมันต้องกดขึ้นไปเลยครับผม <laughs> โอเคขึ้นไปขึ้นไปครับผมแม่บรรยากาศนี่สวยงามมากๆครับผมอย่างกับเกมในคอม เราเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศเฉยๆนะเพราะว่า ถ้าให้ผมแคสเกมนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันกินทรัพยากรเครื่องแล้วก็แบบว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ เอ้ยอย่ามาดิอย่ามาดิอะไรวะอย่ามาดิไอ้น้องโอ้ยภาพโคตรสวยอะทุกคน โอ้ยมันไม่ไหวแล้วนะมันไม่ไหวแล้วนะ มันไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยตกไปตกลงไป ตกลงไปไอ้สมน้ำหน้าไอ้บ้าเอ้ยสมน้ำหน้าเอ้ยอย่าบอกนะว่ามันปีนขึ้นมาได้อีกอะ ทิศเอ็นอยู่ฝั่งนู้นอ๋อทิศเอ็นคือ quest คือภารกิจใช่ไหม อ๋อไหนไหนไหนลองไปดูดิโอ้โหน่ากลัวชิบหายเลยว่ะ ลงไปได้ไหมนี่โอ้ยเสียเลือดไหมนี่โอ้โหใกล้เราใกล้ตายแล้วทุกคน เฮ้ยมีหนามอะไรด้วยนี่ ให้มึงช่วยทำให้กูช่วยทำให้ตายหน่อย ครับผมจะได้เกิดใหม่โอ้โห เป็นเกมที่แบบว่าเล่นสนุกนะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน open อะไรวะมันเปิดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยยกไหเหรอยกเอ้ยยกไหเอ้ยถอยถอย โอ้โห ยกไหไม่ได้แล้วนะ ไหปีครับผม ไหปี เฮ้ย เดี๋ยวเราพาไป ดูตรงนี้ทุกคน มันคืออะไรเนี่ย เนี่ย มันคืออะไรเนี่ย ทุกคน เอาลง ลง ลงดิพี่ คืออะไรวะ โอ้ โดดน้ำ เฮ้ย ตายน้ำมานี่ เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เฮ้ย มันขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้น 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 ชิบหายแล้ว อย่าตาย อย่าตาย เฮ้ย แล้วหลอดอะไรวะ อย่าตายนะ เอ้ย ไปดี จะขึ้นอยู่แล้ว โอ้โห ตายเลย อ๋อ มันลงน้ำได้ไม่นานเหรอ อะไรวะเนี่ยทุกคน เกมบ้าบออะไรเนี่ย <laughs> มันก็เป็นเกมที่ดีนะ แต่ว่าผมไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้ารู้เรื่องจะสนุกมากเลย นี่ โอเค โอเค โอ้โห นี่ครับผม ลุยน้ำครับผม แหม น้ำโคตรสวย <laughs> อย่างกับเกมในคอมครับผม โอ้โห ดูแสงไหนพระอาทิตย์อ่ะ เอาพระอาทิตย์หายครับผม พระอาทิตย์ เฮ้ย พระอาทิตย์ อ๋อ นั่นไงพระอาทิตย์อยู่ตรงนั้นไง เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ มันจะมากเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ ถ้าเรายืนสู้กับมันเปล่าๆนี่มันคงเป็นไปไม่ได้ครับผม เราต้องแบบว่าจุกบ้างอะไรบ้างเนาะ เฮ้ย จั่ว จั่ว ถอย เฮ้ย จั่ว เอ้า มันหายแล้ว เอ้ย มันตายแล้ว <laughs> โอ้โห เอาเรื่องว่ะทุกคน โอ้โห อันนี้พามาชมบรรยากาศในเกมเฉยๆนะครับ นี่ผมพามาชมเฉยๆนี่แหละ เดี๋ยวถ้ามีเกม Open World เกมอะไรสนุกๆ เดี๋ยวก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ อันนี้ก็เอามาเล่นลองเล่นเฉยๆ อย่านะ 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 เห็นว่าเกมนี้มันแบบว่าดังใน iOS ไงก็เลยลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้เป็นจุดเกิดเรานะครับ เนื้อเรื่องผมก็ไม่ได้ดูนะครับ <laughs> เล่นอย่างเดียวครับผม โอ้อันนี้ก็เป็นหญ้านะ โอ้เวลาเดินผ่านหญ้ามันก็ยุบด้วยนะ แม่จะสมจริงกันไปไหนพี่ เราอัดได้กี่นาทีแล้ว รู้สึกว่าเผาเครื่องผมเหลือเกินนะครับ ฮะ เอาเลือดขึ้นดิพี่ ลูกพี่ โอ้โห ลูกพี่แกเลือดไม่ขึ้นว่ะ โอเคไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปสักพักหนึ่งก่อนนะ โอ้ น้ำครับผม โอ้โห ทะเล Sea of Thieves หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปีนตรงนี้ได้ไหม ปีนหน่อย ปีนให้ดูหน่อย ปีนไม่ได้ว่ะทุกคน เฮ้ย ไปตรงนี้ เฮ้ย ทางตัน เฮ้ย ถ้ำเหรอนะ ใช่ถ้ำหรือเปล่า อู้ มืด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  มืดมากทุกคน มืดมาก เฮ้ย ออกไม่ได้ ชิบหายแล้วทุกคน ออกไม่ได้ อ๋อ ออกได้แล้ว อ๋อ โดดข้ามไป โย่ ฟุ๊บ นี่นะผม อันนี้คือปุ่มปืนเหรอ ไหน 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 ลองใช้ดูสิ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ลองสักตั้งดิ ปัง เอ้า ทำไมมันไม่ยิงอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นปืนครับผม ฟ้าบเฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะมันหายไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะลองยิงดูครับผม <laughs> เราจะลองยิงมันดูนะครับมันจะเป็นยังไงไหนไหนไหนมาลองดิ มาเป็นหนูทดลองหน่อยดิเอ้ามันจะไปทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยมาลองมาลองมาลองลองเอ้ย ปึ๋งไม่โดนนะผมโดนอยู่เอ้ย นี่โดนเต็ม เฮ้ยนี่ตายแล้วผมไม่ตายอีกโอ้โหกระสุนหมดโอ้โหต้องดาบแล้วผม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ไงนี่ไง เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ตายแล้วทุกคน <laughs> แม่โอเคทุกคนครับ มัน สำหรับคลิปนี้นะครับผมโอ้โหเป็นเกมที่สุดยอดมากๆเลยครับเดี๋ยวเราพามาชมวิว แต่ว่าภาพมันสวยดีนะ นี่โดดขึ้นดิโดดขึ้นดิ โดดโดดเอา จะปีนลงทำไมนี่ครับผมโอเคทุกคน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหดูบรรยากาศพื้นหลังนี่ โอ้โหยังกับเกมในคอมนะผมโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะพามาเล่นขำๆเฉยๆนะถ้าให้ผมแคสผม มันคงยากนะผมเพราะว่ามันกินสเปคแล้วก็ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้สักเท่าไหร่นะโอเคทุกคน บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมถ้าอยากให้มาเล่นขำๆก็ได้ครับผมแต่เล่นจริงจังคงไม่ได้ครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับผม ไปแล้วผม